อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้ ยุ้ยเขาก็โปรเจกต์ของมันอะแล้วก็โดนบังคับว่าให้โชว์ การที่เราจะไปเดินป่าหรือว่าการทำสวนอะไรก็แล้วแต่บางทีมันก็มันก็มีอะเนาะอืมอันนี้เป็นลูกกลิ้ง มันจะเป็นลูกกลิ้งที่ว่าใช้ทาก่อนที่เราจะออกสวนหรือว่าไปเดินป่าหาเห็ดอะไรต่างๆ มันจะกันทั้งยุงแล้วก็เห็บด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกกลิ้งกันยุงอะไรเหมือนยาทากันยุงบ้านเรา บางตัวมันก็เป็นสเปรย์ <laughs> บางตัวบางตัวมันก็จะเป็นสเปรย์ฉีดนะคะ ก็
หาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ก็ดีอ้อ รู้สึกว่า แฟนเป็นคนซื้อ มันน่าจะอยู่ที่หนึ่ง Apoteket ที่ไอ้ร้านขายยาทั่วไปหรือไม่ก็ ตอนนี้มันก็ออกมานะ ไม่แน่ใจอะแต่ว่า basic เลยก็คือพื้นฐานเลยก็คือหาดูที่ร้านขายยาเนาะ นี่ อันนี้คือที่โดน โดน โดนกัด นี่ค่ะ เห็บ ทำสวนที่บ้านนี่แหละ
อันนี้กัดแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้า
อ่า
กัดแล้วเป็นผื่นแดงต้องไปหาหมอ
อืมอืม ไอเราเคยเจอที่ว่าเขาเอ่อที่มันเป็นพิษอะค่ะ มันจะเป็นอ่ะ เป็นอ่ะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นอ่ะเป็นไตอะ แข็งแข็ง
อืม เหมือนโดนผึ้งต่อย
โดนจุดนี้อ่าใช่ใช่ไหมแล้วตอนนี้มันก็จะเป็นเวิ้งขอบสีขาว ขอบสีขาวสีแดงอะตรงเนี้ยแล้วมันเป็นจะเป็นไตตัวเนี้ยตรงนั้นคืออันตรายแล้วก็ไปหาหมอใช่ใช่เขาก็จะ
อืม ให้รีบไปหาหมอทันที
ฉีดยาแล้วก็ให้ยาอะไรเงี้ย นี่ก็
ทำไมทำไมเจ้ต้องทาด้วยออกไปแค่สวนตรงนี้เอง
อู้บาง แค่สวนบางทีอะ รอบรายรอบตรงเนี้ยมันจะมีสัตว์มีตัวกวางไงแล้วบางทีอะมันไม่ใช่ว่าเอ่อไปอยู่ในป่าคือเจอได้ตรงนี้แหละได้ที่บ้านบางทีมันมาปลิวมากับลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ ไม่ชอบอะ
กันไว้ก่อน
กันไว้ก่อนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็กันยุงได้ด้วยก็อีกอย่างหนึ่งไม่รู้ดิรู้สึกว่า ตัวเห็บจะ นิยมบริโภคเจ้ยมากกว่ามั้ง จริงนะจริงอ๋อเออค่ะ นึกขึ้นได้อีกอย่าง คือว่าเอ่อในการออกเดินป่าอันนี้ก็เราก็อยู่บ้านเนาะก็ทำสวนมันก็ก็สบายสบายแต่ว่าการเดินป่าก็ต้องใส่ชุดรัดกุมให้มากกว่านี้เป็นต้นว่าใส่ กางเกงขายาวเลกกิ้งข้างในถุงเท้าที่ว่าถุงเท้าแล้วก็เอาขึ้นมาปิดหุ้มปลายปลายกางเกงอะค่ะ
อืม
เออนั่นแหละเพื่อที่จะ รัดกุมไม่ให้ไอ้ตัวหมัดตัวเห็บอะเข้าไป ถึงข้างในผิวเนื้อผิวหนังของเรา
ใส่ ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เอาเสื้อใส่กางเกงเอ้ย
อ่า เอากางเกงขึ้นมา
เอาเสื้อใส่ในกางเกงเสื้อตัวไหน
เออเออนั่นแหละค่ะแล้วก็หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านและก็สำคัญอย่างยิ่งเลยคือ สำรวจเนาะสำรวจหาตัวตัวเห็บแล้วก็อาบน้ำอาบท่าสระผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้า กรณีที่คุณเห็นตัวเห็บอันนี้คือคือไอ้ที่หยิบตัวเห็บอะนะคะเนี่ยแล้วก็หยิบตัวของมัน
ซื้อจากไหน
เอ่อ Apoteket เอ่อที่ร้านขายยาทั่วไปในในลักษณะการดึงตัวเห็บในลักษณะการดึงมันจะเป็นปากอะค่ะ แล้วก็หยิบตัวมันออกมาในลักษณะการดึงตัวเห็บให้ดึงออกมาในแนวตรงๆเพราะว่าไอ้เขาเรียกอะไรอะ ไอ้ไอ้ ไอ้ตัว ที่มันไปปักเราอะให้ดึงออกมาตรงๆมันมันจะได้ไม่ฝังมันจะได้ไม่ฝังอยู่ในผิวหนังให้ดึงออกมาตรงๆนะคะแล้วก็อาจจะเช็ดด้วยแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สังเกตดูดูบริเวณแผลถ้ามันบวมเป่งเป็นไต เป็นรอบวงด้วยสีขาวสีแดงตรงนั้นนะแล้วก็เป็นไตก็คือสัญญาณอันตรายก็คือคุณต้องไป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 หาหมอไปฉีดรับการฉีดวัคซีนในกรณีพื้นที่
อืม
ที่คุณอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคซึ่งแต่ละปีเขาจะมีประกาศจาก ประชาสัมพันธ์เนาะในจากหน่วยงานต่างๆเขาจะประกาศว่าพื้นที่ไหนพื้นที่ไหนที่พบเชื้อพบเชื้อตรงนั้นให้คุณพาตัวคุณไปรับการฉีดวัคซีนนะคะค่ะก็ก็อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราควรที่จะ
วัคซีนที บี อี
อ๋อค่ะ
อืม
วัคซีนเลยนะ
ที บี อี
อืมตามนั้นที่คุณยุ้ยบอกมา
ไปฉีดได้ที่เอ่อ Vårdcentralen แถวบ้าน ก็ให้ไปอ่านรายละเอียดเอาเดี๋ยวจะเอาลิงก์แปะไว้ข้างล่าง
ค่ะ
โอเคเนาะก็
ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะก็แบ่งๆกันไปใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะที่จะเอามาแชร์กันได้นะคะอันนี้ที่พูดมาก็เท่าที่รู้ก็รู้ก็มีอยู่แค่นี้
<laughs> ขอบคุณค่ะ